หมีลุยสวนสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันมานานมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้า มาไร่นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ อาจจะช้าไปแล้ว แต่ว่า ไหนๆเราก็ถ่ายช่วงปีใหม่ วันนี้นะครับจะพามาดู ต้นสักนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ตั้งแต่ ช่วงที่เริ่มมาทำไร่แรกๆนะครับ ปลูกไว้ตอนนี้3 ปีแล้ว แล้ว ก็แทบไม่ได้รดน้ำต้นไม้ ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้ดูแลเนาะ แต่จะให้ดูว่าต้นมันโตแค่ไหนนะครับ แต่ เดี๋ยวผมพาเริ่มจากต้นที่มัน <laughs> ไม่โตก่อนนะครับ ก็คือ ประมาณช่วง 2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขายังมีใบอยู่เลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ ยังรอดอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะ โตไหมนะครับ เพราะว่า <laughs> นี่คือต้นนะครับ ต้นเท่าตอนที่ เท่าตอนที่เอามาปลูกใหม่ๆเลยนะครับ ไม่โตเลย แล้วก็แบบไม่สูงขึ้นเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ รดน้ำต้นไม้ดูแลเท่ากันหมดนะครับ โอเค แต่เดี๋ยวเราพาไปดูต้นที่ สูงที่สุดของเรานะครับ ตอนนี้ เนาะ ก็คือมันจะ มีเถาวัลย์นะครับ แต่ก็ เนี่ย คืออยากให้ทุกคนดูนะครับ ว่าปลูกห่างกันแค่นี้ เมตร 2 เมตรเนาะ ต้นที่สูงที่สุดเนี่ย <laughs> ก็อยู่ใกล้ๆกับต้นที่เตี้ยที่สุดนะครับ ให้ดูความสูงก่อนนะครับ ว้าว คือตอนนี้ถ้าอยู่ใต้ต้นนะครับ มองขึ้นไปก็ แทบจะ สุด เงยหน้าสุดทางแล้วนะครับ ตอนนี้เรียกว่าอะไรอะ แล้วนี่คือขนาดต้นนะครับ ผ่านไป3 ปี มีเถาวัลย์นิดหน่อย ต้นนี้ประมาณแขนผู้ชายน่าจะได้นะครับ ใหญ่ประมาณ1แขนเนี่ยกำมือไม่หมดนะครับ ใช่ ใหญ่กว่าข้อมือผู้ชายนะครับ นี่คือต้นสักอายุ3 ปีนะครับ ตอนนี้ก็ มีหลายต้น ที่โตแล้วนะครับ แต่ ต้นที่ไม่โตเราก็ปล่อยไปครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับหมีลุยสวน น่าจะ ผมว่าน่าจะสูงกว่า5 เมตรนะ ที่เห็นตรงนี้เพราะว่า เราก็สูงประมาณ175 2 เท่า 3 เท่า ประมาณ ผม3 ถึง 4 คนเรียงกันนะครับ สูง นี่ ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรเลย ก็คือ ปลูกปีแรกรดน้ำแล้วก็ปล่อยไว้นะครับ ยังมีทางนู้นอีกนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนมากก็สูง ไล่ๆกันหมดนะครับ โดยที่จะสังเกตว่าทางไหนที่ ล่มเนี่ย ก็จะเตี้ยลงมาหน่อย แต่ทางนี้เนี่ยคือเขาโดนแดดจังๆกันทุกต้นนะครับ สูงมาก สูงกว่าต้นหูกระจงอีกตอนนี้ ต้นสักนี่เป็นต้นแรกๆเลยนะครับ ที่เอามาลงที่ไร่ตอนนั้นเนี่ย ตรงนี้ยังเป็นแบบ ตรงนี้ยังเป็นดินแห้งๆอยู่เลยนะครับ แห้งๆกังๆ แล้วก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรดินแบบ ดินที่มันไม่มีปุ๋ยไม่มีอินทรีย์วัตถุนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยโตเปลี่ยนไปมากนะครับ ก็รู้สึก เห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถามว่า ต้องรดน้ำบ่อยไหมนะครับในช่วงปีแรกๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับตรงนี้จะมีรองน้ำอยู่ รองบ่ออยู่ อันหนึ่งนะครับก็เติมน้ำแล้วก็ วันไหนที่เรามาไร่เนี่ยก็จะเดินรดนะครับประมาณ หนึ่งกระป๋องรดได้2ต้นนะครับแล้วก็รดตามแนวต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตอนนี้ก็คือเป็น ไม้สักปลูกตามแนวไปจนสุด จนถึงตรงนู้น นะครับ สวยมากตอนนี้ คือ ตอนนี้มีที่โล่งๆตรงนี้นะครับไม่รู้จะปลูกอะไรเพราะว่า ตอนแรกกะว่าจะ อาจจะไว้เป็นปลูกบ้าน อะไรอย่างนี้นะครับแต่รู้สึกว่า อาจจะเอากล้วยมาปลูกดีไหมให้ดินมันนิ่มให้ดินมันแบบสุขภาพดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ ใครมี อะไรแนะนำก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับกลับมาอัปเดตให้ดูว่า ปลูกต้นสัก1 ปีแล้วผ่านไปต้นใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวผมจะเอารูป สมัยที่ปลูกตอนแรกนะครับขึ้นเปรียบเทียบให้ดูว่า เนี่ย3 ปีผ่านไปเขาสูงขึ้นแค่ไหนนะครับ แล้วก็ต้นตรงสวยงามจริงๆมันต้องตัดก้านออกนะครับตัดกิ่งออกแต่ว่า เราก็ปล่อยตามธรรมชาติเขาเลยนะครับ นี่ก็บรรยากาศ ยามเย็นนะครับที่ไร่ของเรา ปีนี้คงมีอะไรอัปเดตอีกเยอะครับ ก็ ใครผ่านไปแวะเข้ามาดูแวะเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับพอดีตอนนี้เพิ่งกลับมา แบบทำไร่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพิ่งกลับมามีเวลาเข้ามา ดูที่ไร่ ดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ วันนี้ ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ